เป็นเกมที่บ้าคลั่งสุดๆครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าเป็นสงครามตุกติกเพราะว่าเวียดนามถึงกับเดือดสิงคโปร์ให้แฟนบอลเข้าชมได้เพียงแค่เจ็ดสิบคนเท่านั้นครับจากทีแรกสามร้อยคนปรับลดแบบกระทันหันครับเหลือเพียงแค่เจ็ดสิบคนโอ้โหงานนี้เล่นแรงเล่นหนักกันจริงๆครับพร้อมกับบอกว่าจะปิดตายเหงียนซวนเซินซึ่งก็ทำให้แฟนเวียดนามนั้นฉุนกันแบบยับยับเลยครับเหตุไฉนล่ะที่ลดตั๋วลงเยอะขนาดนี้โดยจะแข่งขันกันในวันนี้ครับส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับทีมชาติไทยครับล่าสุดก็ลงฝึกซ้อมมือแรกเรียบร้อยและโค้ชชิมั่นใจเต็มเปี่ยมพร้อมกับบทสัมภาษณ์พร้อมกับการวิเคราะห์ในการเจอกับฟิลิปปินส์เกมนี้ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมก็มีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับฟุตบอลอาเซียนครับซึ่งในวันนี้ก็จะมีคิวลงแข่งขันครับใส่กันนัวเลยระหว่างสิงคโปร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมชาติเวียดนามที่มีซุปตาดาวดังตอนนี้เป็นเบอร์หนึ่งซึ่งก็คือเหงียนซวนเซินนะครับตอนนี้เขาเองก็กลายเป็นซุปตาเบอร์หนึ่งมาแทนที่เหงียนกวงไฮเป็นที่เรียบร้อยโดยจะเริ่มแข่งขันกันในวันนี้เวลาสองทุ่มเป็นคู่แรกของรอบรองชนะเลิศแต่ว่าที่สำคัญไปกว่านั้นครับก่อนจะเริ่มการแข่งขันปรากฏว่าสิงคโปร์เล่นแรงเลยครับคือบีบทุกทางเพื่อให้เวียดนามเนี่ยยากลำบากที่สุดโดยเฉพาะเรื่องของตั๋วการเข้าชมของแฟนบอลเวียดนามครับที่ลดแบบกระทันหันเลยเหลือไปแค่เจ็ดสิบใบสำหรับรอบรองเกมนัดแรกโอ้โหงานนี้เวียดนามจะเอายังไงนะครับมีแฟนที่เข้าไปเชียร์เนี่ยเพียงแค่เจ็ดสิบคนเท่านั้นซึ่งพอดูจริงๆแล้วเนี่ยจะถึงหรือเปล่าไม่รู้นะครับโดยในตอนแรกเนี่ยทางสิงคโปร์เองก็ประกาศว่าจะจัดสรรตั๋วกับแฟนเวียดนามสามร้อยใบเลยทีเดียวอันนี้เนี่ยเยอะนะครับสามร้อยใบถ้าเทียบกับสนามเนี่ยที่มีที่นั่งมีแค่ หกพัน ที่นั่งแล้วอีก ห้าพันเจ็ดร้อย ที่นั่งเนี่ยเป็นของแฟนบอลสิงคโปร์ครับแต่ไม่รู้เหตุไฉนล่ะเปลี่ยนแผนอย่างกระทันหันครับก็เลยเกิดข้อสงสัยให้กับเบื้องลึกเบื้องหลังของเจ้าภาพในครั้งนี้แฟนบอลเวียดนามไม่พอใจจริงๆคือการกำหนดตั๋วการแข่งขันของแฟนบอลทีมเยือนในรายการชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยทีมเจ้าบ้านครับมันมีกฎอยู่นะบอกว่าต้องจัดสรรตั๋วอย่างน้อย แปดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนแฟนบอลทั้งหมดให้กับทีมเยือนคือ แปดเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยนะครับซึ่งสิงคโปร์เองก็น่าจะปรับแบบน้อยที่สุดคือ แปดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบ ใบนะครับถือว่าน้อยมากๆคือถึงแม้ว่าฝั่งของเวียดนามเนี่ยจะช่วยพูดคุยว่าเฮ้ยสิงคโปร์เอามาให้เยอะกว่านี้หน่อยนะห้าร้อยคนก็ยังดีดีกว่าสามร้อยแต่เอาไปเอามาสิงคโปร์ไม่เล่นด้วยครับเหลือเพียงแค่เจ็ดสิบใบซึ่งถ้าเกิดซื้อตั๋วผีราคาก็จะพุ่งสูงขึ้นไปอีกงานนี้ก็กดดันเอาทุกทางจริงๆครับโดยผมเองก็คิดนะคิดคนเดียวนะครับคิดว่าสิงคโปร์เนี่ยที่เขาเปลี่ยนสนามก็เพราะว่า อยากจะเพิ่มความกดดันให้กับทีมชาติเวียดนามมากขึ้นเพราะอย่าลืมว่าสนามของเขาสนามกีฬาแห่งชาติเนี่ยมันเป็นสนามที่ใหญ่ใหญ่มากนะครับแล้วแฟนบอลก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นมีอยู่กลุ่มเดียวหย่อมเดียวอย่างแมตช์ที่เจอกับไทยเนี่ยแฟนบอลของสิงคโปร์ก็ไม่ได้เยอะเลยก็เลยทำให้อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่พวกเขาตัดสินใจเลือกสนามที่มีที่นั่งเนี่ยน้อยลงครับแคบลงแล้วให้แฟนบอลเนี่ยเข้ามาชมเกมให้เต็มสนามก็เลยจะเกิดบรรยากาศที่มันเข้มข้นขึ้นเวียดนามก็น่าจะกดดันขึ้นด้วยตุกติกได้อะไรตุกติกได้หมดเลยครับตอนนี้พร้อมกับสั่งว่าให้ปิดตายเหงียนซวนเซินได้เลยถ้าเกิดว่าเขาเก่งขนาดนี้นะครับอันนี้เนี่ยเป็นรายงานจากสื่อของเวียดนามเองที่เขาออกมารายงานล่าสุด ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงที่แล้วนะครับบอกว่าสิงคโปร์เนี่ยจำกัดตั๋วเหลือเพียงแค่แปดสิบใบเท่านั้นอะไรมันจะน้อยขนาดนี้นะครับ <laughs> น้อยจริงๆโดยหลังจากที่แฟนเวียดนามเองทราบข่าวนี้ครับก็มีการคอมเมนต์มุมมองต่างๆนานาครับหลายคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าถ้าเกิดกลับมาเล่นที่บ้านของพวกเขานะเขาจะเอาคืนอย่างสาสมหรือว่าบางคอมเมนต์บอกว่าให้ตัวเจ็ดสิบใบเนี่ยโดน เจ็ดศูนย์ อย่างแน่นอนและยังบอกว่าถ้าเกิดมาแข่งที่เวียดนามแมตช์ที่สองเนี่ยฉันจะให้ตั๋วพวกคุณเพียงแค่เจ็ดใบเท่านั้นนะครับ <laughs> โอ้โหให้เจ็ดใบก็น้อยเกินไปครับเวียดนามหรือว่าอีกเม้นหนึ่งเขาบอกว่าพวกเขาต้องการให้ทีมแพ้ในบ้านอย่างน่าสังเวชดังนั้นปล่อยพวกเขาไปตามทางไม่ขายตั๋วให้กับแฟนบอลเวียดนามเนี่ยพวกคุณกลัวแน่นอนและในแมตช์ที่สองเราจะตอบโต้กลับทำให้พวกเขารู้รู้สึกแย่หรือว่าอีกเมนหนึ่งเขาบอกว่าทีมชาติเวียดนามเนี่ยเล่นดีกว่าเขาตั้งใจจะเปิดประตูให้แฟนบอลสิงคโปร์เข้าไปแบบฟรีๆเลยปล่อยพวกเขาเข้าไปชมความพ่ายแพ้ของทีมนี่ครับอีกเมนหนึ่งก็บอกว่ากลัวเวียดนามเราควรหาทุกวิถีทางเพื่อลดความแข็งแกร่งหรือว่าอีกเม้นหนึ่งครับเขาบอกว่าสิงคโปร์เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วแต่ทำไมพวกเขาถึงทำแบบนี้กับแฟนบอลเวียดนามถ้าเกิดกลับมาเล่นฉันจะให้ตั๋วพวกเขาคืนไปแค่เจ็ดสิบใบเท่านั้นเนี่ยนะครับอันนี้เป็นมุมมองของแฟนเวียดนามครับก็เดือดสุดๆนะครับที่ได้ตั๋วเจ็ดสิบใบแล้วเหมือนสิงคโปร์เนี่ยจะเปิดให้แฟนบอลของพวกเขาเข้าชมฟรีเลยเพื่อที่จะให้แฟนบอลมากันเต็มสนามครับงานนี้เป็นงานยากของเวียดนามแน่นอนแต่สื่อของฝั่งเวียดนามเขาก็มั่นใจนะว่าจะชนะแบบสบายๆด้วยการมีเหงียนซวนเซินและก็เหงียนกวงไฮแต่ก็อย่าลืมว่าสิงคโปร์มีทีเด็ดที่ขาดนะครับโดยเฉพาะลูกบอลยาวและกองกลางจากญี่ปุ่นหมายเลขเจ็ดเนี่ยพริ้วไหวนะครับคุมเกมแดนกลางได้อยู่หมัดแต่เขาเล่นอยู่คนเดียวมันก็เลยช่วงท้ายเนี่ยสิงคโปร์จะแย่ตลอดนะครับพอหมดแรงปั๊บเนี่ยกลายเป็นว่าโดนคู่แข่งอัดยับอัดน่วมเกมนี้ถือว่าน่าดูครับระหว่างเวียดนามเจอกับสิงคโปร์วันนี้เดี๋ยวเรามาติดตามหลังเกมกันด้วยเอาละมาต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งครับอัปเดตรายงานล่าสุดเกี่ยวกับทีมชาติไทยของเรานะครับก็เดินทางถึงสิงคโปร์และก็ลงฝึกซ้อมมือแรกเป็นที่เรียบร้อยโดยในการฝึกซ้อมเนี่ยโค้ชชีก็เน้นเรื่องการปรับตัวเข้ากับสนามหญ้าเทียมเป็นหลักและก็กำชับไม่ให้มีใคร เจ็บจากการฝึกซ้อมนะครับคือซ้อมให้เบาที่สุดไม่ได้วิ่งหนักอะไรมากมายครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ control บอลซ้อมพื้นฐานการเซตบอลการจ่ายบอลแต่เรื่องราวที่ดีก็คือสุภโชคสารชาติครับเหมือนจะมีแววนะมีแววที่อาจจะได้ลงสนามพอถ้าดูจากการฝึกซ้อมเนี่ยสุภโชคก็ซ้อมแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วนะครับไม่ได้มีการแยกซ้อมแต่อย่างใดทั้งการวิ่งสปรินท์ทั้งการเคาะบอลจ่ายบอลทำได้หมดซึ่งเจ้าตัวเองก็ออกมาบอกนะครับว่ามั่นใจมากๆพร้อมที่จะลงสนามแล้วอยู่ที่โค้ชอิชิเนี่ยจะเลือกเขาลงเล่นหรือเปล่าแต่มันก็ยังมีลุ้นอยู่นะครับส่วนลุ้นที่ไม่มีเนี่ยก็คืออิชิอาจจะมองอีกมุมนึงกลัวว่าสุภโชคจะมีอาการบาดเจ็บเพราะเล่นในหญ้าเทียมแต่อีกมุมนึงนั้นสุภโชคเองก็บอกว่าพร้อมนะครับแต่เขาเองก็ไม่ชอบนะสนามหญ้าเทียมเพราะกังวลเรื่องของอาการบาดเจ็บนี่แหละแนวโน้มที่ผมคาดเดานะอาจจะยังไม่ได้ลงในเกมนี้ถึงแม้ว่าจะฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามเนื่องด้วยกังวลเรื่องของอาการบาดเจ็บครับถ้าเกิดเจ็บขึ้นมารอบชิงชนะเลิศมันอาจจะเป็นเรื่องยากของเราก็ได้ทั้งสุพนัทและก็สุภโชคนั้นต้องระวังให้ดีซึ่งถ้าพูดถึงความเสียเปรียบของเราเนี่ยแน่นอนครับความคุ้นชินกับสนามเราเสียเปรียบแน่นอนถ้าเกิดเป็นสนามหญ้าเนี่ยเราอาจไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมายแต่นี่เป็นสนามหญ้าเทียมฟิลิปปินส์เองเขาก็คุ้นชินอยู่แล้วครับโดยมีกองหน้าดาวรุ่งวัยยี่สิบสองปีที่กำลังฟอร์มดีในตอนนี้และเป็นทีเด็ดทีขาดให้กับฟิลิปปินส์อยู่เสมอมาทั้งบิยอนมาตินคริสเตนเซนเป็นตำแหน่งกองหน้านะครับเป็นดาวซัลโวสูงสุดของรายการหรือว่าอาเลซุนครับผู้เล่นหมายเลขสิบที่ขึ้นแท่นดาวซัลโวสูงสุดของทีมชาติฟิลิปปินส์ในการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนรอบนี้โดยการทำไปแล้วสองประตูมีผลงานที่เรียกว่าจัดจ้านน่าสนใจจริงๆครับเนื่องจากปั่นป่วนคู่แข่งได้ทุกวินาทีอายุยี่สิบสองปีเท่ากับสุพนัทครับแต่ว่าเป็นกองหน้าที่เคลื่อนที่ไม่หยุดขยับตัวตลอดเวลาครับซึ่งทำให้ยากต่อการจับทางและที่สำคัญครับก็เป็นคนยิงไทยด้วยในเกมคิงคัพที่ผ่านมาในช่วงเดือนตุลาถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เราต้องระมัดระวังเป็นอย่างดีเลยครับเพชรฆาตหน้าหยกคนนี้เนี่ยอันตรายในเรื่องของความฟิตที่ฟิตปึงปังมากแต่ก็ยังเชื่อว่าโจนาธานน่าจะเอาอยู่เฉลิมศักดิ์น่าจะเอาอยู่รวมถึงที่หายห่วงเนี่ยคือมีนิโคลัสมิเกลสันครับถ้าเกิดต้องดวลหนึ่งหนึ่งกับอาเลซุนเนี่ยผมคิดว่ายังสามารถต่อกรเอาอยู่ได้เดี๋ยวยังไงมารอติดตามกันนะครับในวันพรุ่งนี้เราจะแข่งขันวันนี้ดูคู่ของเวียดนามกับสิงคโปร์กันก่อนอ่ะมาพูดถึงเรื่องสุดท้ายกันนะครับเรื่องสุดท้ายที่เราจะพูดถึงก็คือการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีครับโดยชุดนี้ของเราเนี่ยมีความหวังไปบอลโลกที่สุดเพราะในโควต้าบอลโลกสิบเจ็ดปีมันจะเป็นโควต้าแปดทีมของเอเชียซึ่งเรามีโอกาสสูงมากๆเข้ารอบแปดทีมไปเราก็จะสามารถการันตีได้แล้วครับโดยก่อนหน้านี้ทีมชาติไทยของเราอยู่โถสองแต่ไปๆมาๆครับพอจะจับฉลากจริงๆเนี่ยปรากฏว่าขยับไทยเรามาอยู่โถที่สาม โอ้โหอะไรเกิดขึ้นครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าเราอาจจะเจอทีมแข็งก็ได้เพราะอยู่โถสองเนี่ยมันจะไม่มีสิทธิ์เจอกับทีมที่อยู่โถเดียวกันทั้งอุซเบย์ทั้งออสเตรเลียทั้งทาจิกิสถานเนี่ยเราจะไม่ได้เจอกันเลยแต่พอเราขยับมาอยู่โถสามเนี่ยเรามีโอกาสเจอทั้งอุซเบย์ทาจิเยเมนออสเตรเลียเป็นงานยากของเราอีกแล้วนะครับซึ่งเหตุผลการเปลี่ยนครั้งนี้เนี่ยเหมือนเขาจะนับเฉพาะการแข่งขันในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับไม่ได้นับภาพรวมทั้งหมดก็เลยเป็นเหตุให้ไทยเราเองครับขยับมาอยู่โถที่สามโดยจะมีการจับฉลากในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้และจะแข่งขันที่ประเทศซาอุดิอาระเบียยังไงก็รอชมรอเชียร์ครับวัยรุ่นไทยอายุสิบเจ็ดปีเนี่ยเป็นความหวังมากๆในการไปฟุตบอลโลกครั้งแรกของเรารอชมรอตามกันได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ครับผมก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกับผมด้วยครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาแบบจัดหนักจัดเต็มได้เลยสำหรับคลิปนี้ไปเลยนะครับบ๊ายบาย